Easy English by ครูอุ Easy English เราจะพูดถึงการใช้ how much กับ how many กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้ถามถึงปริมาณหรือจำนวนของคำนามค่ะ แต่ว่าสองคำนี้นะคะ มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ How much เราจะใช้ถามถึงปริมาณของคำนามที่นับไม่ได้ ส่วน how many เราจะใช้ถามถึงจำนวนที่นับได้ค่ะ How many ใช้กับคำนามที่นับได้นะคะ และที่สำคัญจะต้องเป็นพหูพจน์ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น How many comic books do you have in your room? How many comic books do you have in your room? ในห้องของคุณมีหนังสือการ์ตูนจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งเราจะสังเกตว่าคำว่า comic books จะตามหลังด้วย s นะคะ ซึ่งแสดงถึงคำนามนั้นเป็นพหูพจน์ค่ะ How much ใช้ถามหาปริมาณของคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น How much money do you have? How much money do you have? คุณมีเงินจำนวนเท่าไหร่ Money เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ How much นอกจากเราจะใช้ถามถึงปริมาณแล้ว เรายังใช้ถามถึงราคาก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น How much is it? How much is it? มันราคาเท่าไหร่ หรือ How much are these shoes? How much are these shoes? รองเท้าเหล่านี้ราคาเท่าไหร่ค่ะ Easy English ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว